เมื่อลูกค้านะคะ request บล็อก Ivory มานะคะ A-Block ก็จัดให้นะคะตามแงะไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่เป็นรุ่น Half L นะคะ รุ่น Half L เป็นสี Ivory ค่ะ เป็นเอ่อขึ้นเป็นแบบ full body นะคะ กระเทาะออกมานะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งเนื้อเลยนะคะ เป็นสี Ivory แบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ค่ะ สวยโชว์ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ สี Ivory ก็คือเป็นสีออกงาช้างนะคะ สีออกงาช้างค่ะ แล้วก็เป็นสีโทนขาวที่อมเหลืองนิดๆนะคะจะบอกว่าของจริงนะคะ สวยมากๆค่ะ ลูกค้านะคะที่เขาสั่งนะคะ เพื่อที่จะเอาไป matching นะคะ กับตัว A-Brick นะคะ A-Brick สี Ivory ตัวนี้นะคะอ่าแต่ด้วยคนละ process นะคะ สีก็จะมีความที่จะแตกต่างกันแต่ยังเป็นโทนเดียวกันนะคะ ที่สามารถไปตกแต่งในโทนเดียวกันได้นะคะนั่นค่ะ เป็นโทนออกขาวเหมือนกันนะคะ ยากๆแค่ไหนนะคะ A-Block จัดให้ค่ะ